เด็ดใบกะเพราแล้วก็กุ้งอืมล้างไว้แล้วกุ้งกับปลาหมึกนะคะ เนี่ยเมื่อวานไม่ไปเก็บสวยๆทั้งนั้นเลยเก็บดูข้างห้องเก็บดูข้างห้องเนี่ยจ้ะ เก็บดูข้างห้อง ใบ ก็คือว่าเข้าใจว่าเป็นอย่างดูน้ำลานเขาก็จังให้ใบกะเพราหน่อยเนาะเวลาเขาไปซื้อไม่เห็นมีใส่ใบกะเพราหลายๆ ใส่เยอะๆเลย มันจะได้เผ็ดนะจ๊ะเผ็ดโล่งคอดีเออใส่เยอะไปเลยเผ็ดโล่งคอดี ก็รู้ว่าเป็นอย่างเขาเจ้าก็ใส่หน่อยๆแค่ ใส่หลายๆแล้วเผ็ดโล่งคอดี อันนี้ปลอดสารพิษมากดูใบสินอนเอ้ยแม่งเจาะปลอดสารพิษปะคะ เก็บมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ เก็บมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ใส่หลายจะได้เผ็ดออกหอนคอวับๆ พอค่ะแค่นี้เสร็จแล้ว ทำพริกนี่วัตถุดิบเครื่องปรุงไม่มีอะไรยากเลยสบายๆ สวัสดีค่ะ กินข้าวแลงกับหยังเนาะจ้า ไม่ไปตลาดมา อันนี้ ปูผัดผงกะหรี่ หกสิบบาท หกสิบบาทก็ได้ปู บ่ทันได้แกะเบิ่งน่าจะประมาณสองโตจ้าสองโตแต่ว่าเขาเจ้าผัดเป็นถาดไว้เนาะ ส่ำนี้เขาเจ้าขายหกสิบบาทนะจ้าหกสิบบาทที่มาหุงข้าวกินเนาะ บ่สิเว้าเรื่อง ทิชชู่เปียก ทิชชู่เปียกอันนี้ยี่สิบห้าบาทเนาะมุ่ยนี่เป็นคนที่เชยนะจ๊ะก็ถือว่าเชยเนาะเชยมุ่ยเพิ่งจะรู้จักทิชชู่เปียกตอนที่มีโรคโควิดระบาด อีหลีมุ่ยหัวก็รู้ว่ามันมีทิชชู่เปียกตอนโควิดระบาดเป็นอย่างตีตอนนั้น มุ่ยไปร้านขายขายของนี่แหละมุ่ยก็ไปถามหาเจลล้างมือก็ได้เจลมาแล้วก็เขาก็บอกว่าเอาทิชชู่เปียกผสมแอลกอฮอล์ไปด้วยสิจะได้เช็ดมือเออมุ่ยก็เลย เลยซื้อมาลองเบิ่งคือมันดีเนาะจ้ะมุ่ยบ่เคยรู้ว่าที่มันมีทิชชู่เปียกเอ้า ดูซิจะเชยขนาดไหนเนาะ แต่นี่มุ่ยก็ติดแล้วจ้ะมุ่ยก็ติดเวลาไปตลาดเวลามันหมดมุ่ยก็จะซื้อมามุ่ยคิดแต่ว่าเออ ตอนแรกเขาจะเอาไว้เช็ดก้นเด็กหน่อยเนาะแหละ หอมจ้ะ อืม หอมกลิ่นนี้เลย กะเอาไว้เช็ดมือเนาะบ่ได้มา รีวิวอย่างได้จ้ะแต่ว่าคิดว่าเออเออมุ่ยก็หัวรู้จักว่ามันมีทิชชู่เปียกเบิ่งดู หรือมุ่ยว่าทุกคนในเออสมัยนี้อาจจะรู้จักเบิดหรือว่ามีมุ่ยเชยอยู่คนเดียวก็บ่รู้เพราะว่า โอ้สาวโรงงานเนาะแต่ว่าส่วนมากสาวโรงงานเขาก็ทันสมัยอยู่เนาะจ้ะ นั่นล่ะ ก็ไม่ได้อะไรมา ได้กระเป๋ามาใบหนึ่งกระเป๋า นี่ค่ะมุ่ยว่ามันน่าฮักเนาะ น่าฮัก <laughs> บ่เห็น ร้อย เจ็ดสิบเก้าบาทว่าสั่นแต่ว่าถ้าเป็นมือสองมุ่ยก็เห็นมือสองเขาออกมาขายกับประมาณห้าสิบบาทสภาพดีแต่ว่าอันนี้มันเป็นมือหนึ่งมันก็ ร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะกระเป๋านะฮักกุ๊กกิ๊กเอาไว้ใส่ของ ส่วนมากไปตลาดก็จะได้ของแบบนี้มาก แล้วก็เว้าเรื่องอาหารทะเลอาหารทะเล กาได้อาหารทะเลเนาะเว้าเรื่องไปตลาดได้อาหารทะเล มุ่ยเอ่อได้กะเพรามาเมื่อวานมุ่ยก็สิมาผัดกะเพราเนาะแต่ว่าอาหารทะเลนี่ลงทุนร้อยหนึ่งนะจ้ะได้กุ้งประมาณ ร้อยหนึ่งได้กุ้งสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้าตัวกุ้งสิบสิบหกตัว กุ้งสิบหกตัวแล้วกับปลาหมึก อันนี้ปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึกกระดองบอกปลาหมึกหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ปลาหมึกหกตัว สองอย่างนี้ก็หนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะผัดกะเพรามุ่ยมื้อนี้หนึ่งร้อยบาทคือสิแซ่บค่ะ ได้ยังกินแลงเนาะอันนี้อาหารแลงมุ่ยมุ่ยก็สิมาผัดกะเพรา กะอ่ากินบ้างวันหยุดถ้าวันที่ไปทำงานกิน <laughs> ซุปเขีย <laughs> ซุปเขียซุปซุปหน่อไม้เนาะอาหารที่ว่าบ่มีไขมัน เพราะว่าทุกวันนี้คนเราเป็นโรคหัวใจโรคเบาหวานกันเยอะโรคเบาหวานนี่เป็นหลายกินอาหารที่ว่าบ่มีไขมันดีแล้วกินพวกผักพวกหยังเนาะจ้ะอันมุ่ยมีญาติเนาะเป็นเพิ่นเป็นไอ้หลวงพ่อเพิ่นก็เว้าให้ฟังว่า ซุมื้อนี้นะเพิ่นเป็นพวกเบาหวานเพราะว่า เพิ่นก็บ่ได้ว่าเนาะญาติโยมเขาเจ้าก็เอาหยังไปทานเพิ่นก็กินเนาะจ้ะกินแล้วมันส่วนมากมันเป็นผัดๆทอดๆก็เพิ่นก็เป็นเบาหวานเนาะเพิ่นก็เว้าสู่ฟัง เพิ่นว่าส่วนมากก็ อยากกินแต่แจ่วกับลวกผักว่าซั่นเนาะจ้ะก็นี่ล่ะได้แนวกินแลงมาฝากรีวิวไปตลาดมาเนาะแล้วก็นี่ล่ะปูผัดผงกะหรี่อ่าช่วงสิ้นเดือนเงินออกก็จะกิน แบบดีๆหน่อย <laughs> แล้วก็ได้เกือบ เกือบเก่าแล้วนะจ้ะเกือบเก่าซื้อมา บ่แม่นสามปีแล้วติสองปีแล้วมันก็ซื้ออันนี้ อ่าเป็นของมิกกี้เมาส์เอ้ยมินนี่ ดิสนีย์ อ่า เป็นเมียของมิกกี้เมาส์อะ <laughs> ชื่อหยัง นี่ล่ะจ้ะ กะสวยอยู่อันนี้ก็ราคาสองร้อยบาทที่จริงเขารับมากกะบ่บ่แพงเลยเนาะแต่ว่าเขาเจ้าก็มาขายเอากำไรบ่ว่ากันนะจ๊ะ หั่นล่ะ อันได้หยังกินแลงกะมาเว้าสู่กันฟังได้นะจ้าเดี๋ยวมุ่ยจะไปผัดกะเพราปลาหมึกกะเพราปลาหมึกนะจ๊ะ พ้อกันใหม่เด้อคลิปหน้า บ๊ายบาย